สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับนันทวันภาพยนตร์ทุกท่านครับผม อันนี้ต้องวัดอุณหภูมิด้วยไหม โอ้ยัง
จ้ะวัดได้เลย
โอ้วัดได้เลยบ่36.5 มาตรการเข้มมาก <laughs> วันนี้พาทุกท่านมาชมนันทวันภาพยนตร์นะครับ D955 นี่ <laughs> เห็นก่อนอีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีรอบ สวัสดีครับ กี่โมงมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
มาถึงนี่บ่ายสอง
บ่ายสอง
ว่ารถไปนี่อยู่
เอารถไปไหนอีก
ทำหม้อน้ำ
คันไหน คันส่วนตัวบ่
นี่แหละ
เอ้าหม้อน้ำเป็นไร แตกรั่ว
จุดเดิมของมัน
จุดเดิม ตอนนี้ก็จะลง power แล้วครับ โอ้ วันนี้ผมมาประมาณ5 โมงบ่ายสามกว่าครับบ่ายสามจะ4 โมงแล้ว
ลงมาลงมา ลงมาลงมาลงมา มาเลยมาเลย
ถอยมาลง power นะครับ สวัสดีครับ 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 ไม่มองเลย <laughs> ไม่ได้ยินบอก สวัสดีครับ ผู้จัดการสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ วันนี้ทำงานไวมาก จะเสร็จแล้วฮะ วันนี้นันทวันอยู่ที่บ้านเฉนียงนะครับตำบลบึง อำเภอขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับ หน่วย12 ล้อครับ ทักทายสวัสดีทีมงานก่อนครับ ในป่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ได้ไลฟ์ครับ สวัสดีครับพี่แป๊ะ สวัสดีครับ ข้างบนสวัสดีครับ สวัสดีครับ ทีมงานขมักเม้นมาก อู้ ต่อกับซีเมนต์เลยนะ โอ้ โหดมากวันนี้
เล่นขา
โอ้ ป๋าสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เกือบเสร็จแล้วเกือบเสร็จแล้ว ข้างบนสวัสดีครับ <laughs> ทำไมขึ้นไปอยู่คนเดียวอ่ะ ต่อไปเนาะ ตาสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สุดรูปหล่ออยู่ข้างบนนู่น ใกล้เสร็จยังข้างบนอ่ะ ใกล้เสร็จยัง โอ้ต่อไฟอยู่คนเดียวเลยครับข้างบนนู่น รอขึ้นเสียงกลางครับตอนนี้ พี่แป๊ะก็ใส่ไฟหน้าตู้ครับ ทีมงานหน่วยนี้ก็ทำอย่างเดียวครับไม่ค่อยคุยครับ <laughs> ต่างคนต่างทำ <laughs> โอ้ครับ กำลังทำการลง power ตรงแท่นฉายนะครับ ร้านค้ามาเต็มแล้วครับตอนนี้โอ้ สุดยอดมาก เอ๊ะลงมาไม่ต้องไปน้อยใจขึ้นไปข้างบนดอก <laughs> ลงมาประกอบเองข้างล่างมา
เป็นช่องอ่ะ ช่องหนึ่งช่องหนึ่ง ไม่ได้ใส่แบบนั้น ไม่ได้ ตัวปอกไหม ฮะปอกอ่ะตัวปอก
เดี๋ยวดูพี่รุธทำอะไร เสียงแหลมขาดบอกพี่รุธ
โอ้มันเบาอ่ะมันไม่ขาดแต่มันเบา
อ๋อมันเบาวะ อ๋อทำที่ช็อตไว้เลยบอก
มันมีอยู่แล้วถ้ารุ่นใหม่มัน
เสียออสมาจากกรุงเทพเจอดิ เจอตรวจ <laughs> มาถึงเมื่อเช้า ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ทักมาถามผมว่าไปไหนวันนี้บอกมาดูนันทวันที่บ้านเฉนียงนี่ อันนี้เป็นงานอะไรพี่ทุต
งานศพ
งานศพเหรอ เผาแล้ว
เผาแล้ว
พี่รุธกำลังเช็คเสียงแหลมนะครับ นันทวันลงงานศพนะครับ ที่บ้านเฉนียง ตำบลบึงอำเภอขวาศรีนรินทร์ครับสุรินทร์ครับ ผมมา ถึงก็ใกล้จะเสร็จงานแล้วครับ โอ้เป็นลานของ หมู่บ้านเลยครับหันหน้าจอไปทางทิศตะวันออกนะครับวันนี้ ช่วงนี้ห้ามทุกอย่างครับห้ามไลฟ์สด ขึ้นไปแล้วครับป้ายเอฟสัน ตากำลังจะรัดตู้เบสนะครับ เสร็จจากที่นี่ไปไหนต่อครับตา เอาฟังแสดงว่างานก็ยังรันต่อได้ ปกติ โอ้จบจากนี้ไปต่อที่ศรีสะเกษนะครับ
เอาไงจะขึ้นมาสาวหรือเกี่ยวประกอบ เป็นไหม ฮะ เป็นนะให้มันเอียงนะ ให้มันเอียงนะ มาดูคนครบยังวะ คนครบไหมล่ะ
ดูครับวันนี้ต้องตอกกับพื้นซีเมนต์นะครับตอกตรงร่องหนึ่ง ไปดูพี่เขาตอกหน่อยครับ โหดมากวันนี้ ดูครับ โอ้ ดูเอาครับ
ให้แกเดินหน้าหรือเอารถเดินหน้าตัว
เจองานหินครับยิ่งกว่าหินอีกครับแบบนี้ งานซีเมนต์เลยครับ
ไง
โอ้ โอ้ อุ้ย ไม่ลงครับ ต้องเปลี่ยนตำแหน่งแล้วครับ ตรงนู้นง่ายกว่า
ขึ้นไปนู่นเลยข้างบนนู่นน่ะ มันเมื่อยด้วย
เริ่มขึ้นเสียงกลางแล้วครับ
ขึ้นไปนั่งบนนู่นเลย มันดึงยังไงมันจะขึ้น บอกอะไรฟังมันไม่เป็นไรหรอก เรามาไปเราเมียรับชอบให้ เดี๋ยวมึงอ่ะ เป็นไรไหมมึงรับชอบให้
วันนี้หนุ่มอาร์ตจัดให้นะครับ ขึ้นเสียงกลางคนเดียวครับ โอ้สุดยอดครับ ขึ้นไปดึงรอก เนี่ย แล้วก็ลงมาประกอบตู้ด้านล่างคืนนะ โอ้ ไม่ธรรมดาครับ อ๋อ ลงมา นี่ฮะ ดู ทำไมมันโยกเกิน
โยกมันเหนียว
ดูครับ อาร์ตจัดให้ นี่ เกิดเป็นอาร์ตทำได้ทุกอย่างครับ <laughs> โอ้วันนี้เขาโชว์จริงๆนะครับ เขาบอกว่าเขาขึ้นคนเดียวก็ได้เสียงกลาง ดูครับ โอ้ แน่นอนครับ นั่นเห็นไหมใส่สลักละ เข้ายังน่ะนะ เข้ายัง อ๋อเดี๋ยวสลักด้านหลังนะครับ นี่คือวิธีการขึ้นตู้เสียงกลางนะครับ จริงๆต้องทำกันหลายคนนะครับช่วยกันแต่ว่า แบ่งหน้าที่กันไปทำอย่างอื่นก่อนครับ โอ้ เดี๋ยวไม่ต้องไปช่วยเดี๋ยว
เอาเหรอโอ้ยผมเป็นคนไทยพี่โอ้โห
นี่ครับนี่โอ้ เรียบร้อยโอ้โหเก่งมากครับโอ้เจ๊ของเขาจริงๆงานนี้เอายกให้เลยคลิปนี้ยกให้เขาเลยดิ ไม่ธรรมดาครับ
อย่าชมมันเยอะพี่เดี๋ยวมันร้องไห้
โอ้สุดยอดสุดยอด เก่งมากเก่งมาก วันนี้ได้เห็นโชว์พิเศษจากอาร์ตแล้วครับ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับอาร์ตโชว์ให้ผมดูแล้ว FC ก็ฝาก FC ให้กำลังใจอาร์ตด้วยแล้วกัน วันนี้ได้พี่ฝนมาช่วยแล้วครับนั่น สาวอยู่ด้านบน เดี๋ยวเราค่อยมาดูแสงสีเสียงตอนกลางคืนอีกสักคลิปหนึ่งครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับ
ไม่ต้องลง ไม่ได้คิดว่าจะลงหรอก